สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้อง มีคนนั่น เมื่อวานนี่ขึ้นฉาก ถ้าขึ้นฉากกัน ขึ้นฉากเลยว่ะ ขึ้นฉากช่วงแรกๆ นะพี่น้องค่ะ พระเอกโบ้เพิ่นละว่าเฮาว่าอั่น เฮาบ่มาหาจักเทื่อพะนะ บ่ไปหาเฮาจักเทื่อ บ่ไปหาเฮาจักเทื่อพะนะ อันว่างก็มาเล่นนำเฮาแหน่ซั่น บ่มาหาจักเทื่อพะนะเพิ่นว่า ก็เลยว่าอั่น นี่สิไปหาเลาะเบิ่งเพิ่นซะก่อน ว่าอั่น
เอาเฮ้ย บ่มีข้าวจ้ะ
มีแต่ข้าวเหนียว เออ มีแต่ข้าวเจ้า อันมาหาแหน่พะนะ บัดนี้อั่นเฮาอั่น เข้าหลังเวทีก็ค่ำเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เข้าหลังเวทีค่ำ บัดนี้ก็หาแนวอยู่แนวกิน ฟ้าวแต่งหน้า บัดนี้พี่น้องก็เลยบ่ได้ไปหาจักเทื่อพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นโตแล้ว เห็นแล้ว
เห็นโตจังได๋บ่แม่น
เออ เห็นคนแล้ว
โอ้ บ่แม่นคนน่ะ เห็นโตนี่เว้ย
อันเพิ่นว่าอันมาหาเนี่ย เห็นบ่ มาฮอดแล้วก็ข้อยก็มาหาแนวอยู่แนวกินใช่ไหม ข้อยก็เลยบ่
มาค่ำให้เนาะ
มา 1 ทุ่ม เจ้าฮอดได้มาฮอดติ
อ้ายมาฮอดตั้งแต่ 6 โมงแลง
ไปมาหยังไวแท้
ซื้อแนวกิน กินข้าวนำกุ้งแล้วก็มานี่
อ๋อ
จัดหม่องนั่งจนว่าหยังจนว่าแล้วเบิดล่ะ
ครัวอยู่ไส ครัวอยู่ซื่อ
อยู่ไสวะ นี่นี่บ่วะ เออ จำบ่ผิด ทางเข้ามานี่ นี่ล่ะ
เออ
อยากเข้ามาหาแหน่อยู่เต็นท์ก็ได้
เออ
ปานนั้นว่า ถามว่าบ่มาหาก็บ่มา เฮาก็นั่ง
เอ้า เบ้อๆ อยู่ สิมาหาอยู่ แต่ว่ามันเข้าหลังเวทีค่ำ มันฟ้าวแต่งหน้า
มาเรื่อยๆ มื้อหน้ามาบ่าย 3
ให้ดูหม่องอยู่ดู นี่หม่องอยู่คือสะอาดแท้ สวัสดีค่ะ ไอ้หม่องอยู่คือสะอาดแท้
ก็หม่องอยู่เนาะ
มีผู้จัดให้บ่นี่
มีแล้วเนาะ
มีผู้จัดให้เลยติ มาฮอดปุ๊บก็คือมีหน้าที่นั่งเลยน่ะติ
เอา ว่านั่งก็ยืนเท่านั้นแหล้ว
ไว้ ของข่อยได้จัดเองดิ
จัดเองตัว
เพิ่นวางไว้ให้แล้วเฮาไปจัดเองเลยใช่ไหม
เพิ่นซาไว้จังซี่บ่
เออ เพิ่นซาไว้
แต่ว่านี่เพิ่นจัดให้เบิด เพิ่นเฮ็ดดี
อ๋อ เฮ็ดดีหลาย โอ้ย มันก็สม 150
บ่ได้กางเต็นท์ก็ส่ำนี่ล่ะ ถ้ามื้อใดกางเต็นท์ก็ให้เพิ่นสอง
สมอยู่ สมอยู่
แม่น เพิ่นเฮ็ดดี อันนั้นนี่ นี่มาฮอดจังซี่เลยเด้นี่ ตั้งแต่หน้าก็ได้ เพิ่นว่าอั่นไก่กาละเลทั่วทิศทั่วแดนเด้
ฮู้จักจุด ฮู้จักบล็อกดีๆ เนาะ
นี่พร้อมนั่งมาฮอดก็ได้
มีฮอดเอนหลัง
บ่เอนนะ ขี้คร้าน มันสิหลับ
อื้อหือ ข้อยก็คร้านตื่นหลายมื้อเนี่ย อันนี้กล้องปลุกสองเทื่อ นอนแซ่บหลาย
ก็บ่ต้องกินข้าวหรอก ก็นอนแต่ว่าก็แซ่บแล้ว
<laughs> พอนะครับ
พี่น้องเอ้ย บ่พ้อกันดน กินก็ยังคือเก่าอยู่ บ่พ้อกันดน กินก็ยังเหมือนเดิมอยู่เนาะ เอกลักษณ์เนาะ กินนี่เนาะ
หากินข้าวกัน หิวข้าวแล้ว เนี่ย สั่นเบิดแล้วตอนนี้
คันเอาเรื่องกินปากนี่ หาอะไรกินข้าวโลด ไปแปรงแข้วซะก่อน ก่อนสิกินข้าว ไปยังมาใหม่
ค่ะ ยังมาใหม่ค่ะ